ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทุกทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมครับมื้อนี้พามาเบิ่งงัวคอกน้องฟิล์มครับ เพชรมงคลฟาร์ม ครับเพชรมงคลฟาร์มคอกน้องฟิล์มนี่ก็ตั้งอยู่บ้านป่าแดง ตำบลหนองกุง อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องเห็นเราอยากได้ต่อจากนี้ไป เบอร์น้องฟิล์มเบอร์ช่างเพชรเพิ่นขึ้นไปให้เนาะครับเนาะอย่างก็เบิ่งเอาโตจริงก็มาได้เนาะครับตามที่อยู่ผมแจ้งไว้ข้างต้นนี้ครับ ครับต่อจากนี้ไปครับสีผ้าไปเบิ่งงัวนะครับเด้อ มื้อนี้เบิ่งกันในของเนาะน้องฟิล์มเนาะ
ครับครับเบิ้งในคอกครับ
อ่ะเข้าไปเลยครับ ครับบาดนี้เข้ามาเบิ่งในคอกด้วยครับ เบอร์หนึ่งโตหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
เบอร์หนึ่งตัวที่แรกตัวตำอิดตัวนี้เห็นปะ
ครับ
ตัวนี้แดงจึงคืนครับ โอ้ แข้งขา หน้าหูติดโบดครับเป็นนี่สูงหลายเป็นน้องฟิล์ม
สูงประมาณ130ครับ
ครับเปิดไว้หลายไปไหนแล้วค่ะ
เปิดไว้32,500แต่ว่ามันขาถูกน้อยหนึ่งเด้อครับ ครับ
ทางไหนทก
ทางใดบุนี่
ขาหน้าขาหลัง
ขาหลังครับนั่น
ขาหลังด้านขวา
ครับ
ขวาเนาะ
ครับหัวครับ
เอา
บัถูกหรอกยับ <laughs> ขายับ
พี่น้องขายยับเด้อครับให้ลูกได้เยอะเนาะราคา
ครับ ครับให้ลูกได้ครับราคา32,500ครับ
32,500เด้อครับเด้อ
ครับครับผู้ใดไปแก้อะไรก็แก้โอ้ยนี่ก็ได้
ไปเอา ครับเบอร์ที่2เด้อครับตัวต่อมาพี่น้องครับเบอร์ที่2ตัวนี้เห็นปะ
ครับหัวสาวหน่อยครับ
เป็นงัวสาวน้อยอายุจักปี
อายุก็สิปีนิดๆครับ
สูงหลายเป็นได
สูงประมาณ125บวกครับ
สูง125บวกอ๋อนี่เด้อครับเด้อขอบตาขอบหูดำได้นี่ครับ
ครับ สวยอยู่ ครับ
นี่ครับราคาเปิดไว้หลายเป็นฟิล์ม
ราคาเปิดไว้23,500ครับ
โอ้
เบาๆ3,500ครับ
23,500
ครับ
สูงเท่าไหร่ล่ะ
สูงประมาณ125บวกครับบวกแน่นอน
บวกแน่นอนเนาะ
ครับ
เบอร์ที่3ตัวที่3ครับ
ตามคน
ต่อไปนะครับเนาะเบอร์ที่3ครับเป็นงัว
หัวสาวครับ
สาวสีนวลๆนะครับเด้อ
ครับหางทอง
แขนอันตันเลยตัวนี้ไม่
หางทองครับ
<laughs> ราคาห้องไว้หลายมันเลย
ห้องไว้23,500ครับ ครับตอนนี้ก็เกิน
23,500 นี่พี่น้องอยากได้งัวไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลักครับ
หนังหนาดีอยู่
จะไปเอาเนาะเอาแนวจากลูกปลาหลานต่อไปได้เพียงเด้อนี่ครับนี่โอ้ครับหลัง แตกหลังตีตัวนี้ไหมตัวนี้แขนหนาหนาครับ
ครับหนาดีอยู่ ครับเนี่ยก็ได้
20,000เท่าไหร่ก่อน
23,500ครับ
ครับ เบอร์ที่4ครับเบอร์ที่4นี่เป็นงัวสี กาแฟสีมุมๆสีดำๆครับขอบตาขอบหูหน้าขามีดำครับ
ครับ ดำเบิดโบด
เครื่องกะดำอาติดโบดมาหลายนำแต่นำรางเห็น ขาเล็บชัดเจนบ่มีสีบ่มีเพิ่มนะครับเนาะ
ครับครับ
ราคาเปิดหลายไปเลยครับ
เปิดไว้ 23,500 ครับ 3,500 ครับซ้ำกัน
23,500 นี่พี่น้องอยากได้งวดถือๆครับมาเบิ่งเอาของน้ำนองฟิล์มนะครับเนาะ นี่พี่น้องมีเงินอยู่ 20,000 30,000นี่ก็ได้งัวแม่
ครับ
ไปเลี้ยงทับเอาลูกเนาะ สูงหลายไปเลยน้องฟิล์ม
ซ้ำกัน สูง130ครับแม่นี่ครับ
สูง130ครับ โตต่อมานี่เป็นเบอร์ที่5นะครับเนาะ
ครับ แม่สาวเท้าทับแล้วเด้อครับทับเพิ่นว่าทับตัวได้เดียนกลัวแล้วล่ะครับแต่ว่ามันตรวจมาท่านได้พอครับแต่ว่าเลี้ยงอยู่นี่ก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแล้วครับมันก็สิติดทับพอคุ้มฝูงครับเพิ่นว่า
ทับพ่อไหน สูงหลายไปเลยครับนี่
สูง135บวกครับ
ขั้นแม่นติดลูกใด
กะสิลูกแรกครับ
ลูกแรกด้วยครับขอบตาขอบหูหน้าขาดำครับราคา
ครับ ราคา 29,000 ครับ
ครับ 20,000กับอีก
เอา
9,000นะครับเนาะโอ
ครับครับ
้ราคา
งามดีอยู่
งามของเพิ่นอยู่ตัวนี่ บันทายหนาโค่นหางอวบอัดนะครับเด้อ นี่ครับนี่ ครับเบอร์ที่6นะครับเด้อ
ครับสาวครับ
สาวเทาโบต้นเนี่ยโอ
ครับสาวโบครับสูง้ 135บวกครับ
สูง135บวกราคาเปิดไปหลายมันเลย
เปิดไว้27,500ครับ
27 27,500ครับแม่นี่
ครับหัวขาดน้ำเลี้ยงอยู่นี่มันจอยครับ
สีขาวด้วยครับ
แต่ว่ากระเหลี่ยมขึ้นอยู่ครับผมมาเลี้ยงเขาเดียวกระเหลี่ยม
แต่ว่าติดเครื่องเต็มเลยเด้
ครับเครื่องเต็มครับหาง จูดินมับพุ่นละ
แต่ให้ว่าติดโบสแล้วเนาะไม่เนาะพุ่นขอบตาขอบหูดำ
ครับครับติดโบดดีครับ
นี่ครับ
ดำดี
อ้าวเบอร์ที่7เด้อครับเด้อ อันนี้ก็เท่าโบสเด้ขอบตาขอบหูหน้าขาเครื่องเพศโอ้แม่นี่เป็นง้อยกดีครับนี่ครับ ติดบามันมาหลายเลยครับตัวนี้พุ่นเนาะ
ครับงามอยู่แม่นี่
น้ำไตน้ำลางลึงโอ้หนาๆครับแม่นี่สูงหลายไปตรงฟิล์ม
สูงประมาณ125บวกครับ
สูงอยู่125บวกโอ้งามงามตัวนี้ครับนี่
ครับงามยก
ทรงดีทรงงามเด้อพี่น้องเอาเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่ของแม่รัก
ครับครับ
ราคาครับ
ราคา 26,500 ครับ
เปิดไว้ 26,000กับอีก500ครับนี่เบิ้งวันถ่ายครับโอ้หนาหนาหนา คุณนะ อวบอัด อีกว่ากี่ จักเดือนจักปีแล้วน้องฟิล์ม
หัวก็จะปีแน่ๆครับ
ประมาณจักปีนี่เนาะ
ครับปีหนึ่งเนี่ย
นี่ครับมันโอ้แม่นี่
งามอยู่งามอยู่แม่นี่
เขาทาเด้เนาะแม่นี่เนาะ
ครับครับเขาทายอยู่ ปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยมันไปมันสิเต็ม
ครับเบอร์ที่8
ครับแม่ท้องครับท้อง3 เดือนครับ
แม่นี่บ่
ครับแต่ว่าบ้านท่านตรวจท้องกันคันคลิปออกก็ตรวจพอดีครับสิตรวจยามมื้อแลงนี่ครับ
โอ้สิตรวจมือนี่
โทรหาหมอมาครับสิตรวจมื้อนี้ยามแลงครับ
หลังจากถ่ายคลิปแล้วตรวจเลย
ครับถ่ายคลิปเราตรวจเลยครับ
ครับ พี่น้องเบิ่งช่วงเช้าอยู่นี่ก็
ครับเบิ้งตีหาตรวจเราเด้อครับนี่เด้อครับ
คือตรวจแล้วเด้อ ตรวจแล้วตรวจแล้ว
ครับนี่ท้อง
ต้องกับ CY133
ครับครับ
เบิ่งมือทับเบิ่งหันมือทับเบิ่ง มือทับมือใด
2 มีนา 65
กำหนดคลอด
9 ธันวา 65
ทับเราจักเดือนแล้วบ่เนี่ย
ทับประมาณ3 เดือนครับ
อันนี้เป็นงอกกระทบเด้อพี่น้องบ่เนี่ย
ครับ
สีแดงจึงคือครับ
ครับ สูง150บวกลบครับ
สูง150บวกลบ
ครับงัวสาวทองแรกครับ
โอ้งัวแม่สาวทองแรก แข้งขาโอ้พี่น้องอยากได้งูพันธุ์ใหญ่เด้อครับเด้อเป็นแม่พันธุ์นี่
ครับ ไงครับไงครับ หาง
นี่ครับ หาง
งาม
ห้อยหาง ราคาห้องหลายไหมน้องฟิล์มเนี่ย
ห้องไว้49,000ครับ
49,000
ครับเงาดีครับแม่นี่
ทับ CY ยังก่อน133ติ
CY133 ครับ
โอ้ทั้งเงาทั้งสูงนะครับแม่นี่49,000พี่น้องโอ้ให้แม่ลูกออกมาตัวแม่นี่เนาะ
ครับคือจิคักคือจิงาม
หนาลึกตึดเลยครับพี่น้อง
ใส่กับพอบามันซ้ำ
เนาะ
คือจิหนาดี
ใส่ CY บามันนี่ครับเอาโครงสร้างใหญ่สิครับ
ครับ
พี่น้องเพิ่นใส่บามันไปให้แล้วเด้อครับเด้อ CY 133ครับเนี่ย
ครับครับ
พี่น้องไปลุ้นเอาตัวแม่ตัวผู้แค่นั้นนะครับเนาะ
เอากันนับกัน
ครับเบอร์ที่9เด้อครับเด้อเบอร์ที่9ครับ เป็นงัวกระทบคือกันครับแม่นี่
ครับครับกระทบครับ
โอ้สูงครับแต่ว่าสีขาวด้วยครับเด้อบัดนี้ หน้านู่นตูนสวดครับขอบตาขอบหู
ครับ
ดำแข้งขาใหญ่ครับตัวนี้
สูง 160ครับ
แม่นี่สูง160
ครับเอากำลังสิขึ้นแล้วครับหัวกำลังสิขึ้น
มี
ครับกำลังเริ่ม
งัวสาวบ่
ครับหัวสาวครับกำลังสิขึ้นครับ
มันสิขึ้น
ครับหัวใหญ่คักแม่นี่หัวเดียว้เขาใหญ่
โอ เครื่อง มิมย้อนโอนต้นตัวนี้ไหม
ครับกำลังสิขึ้นกำลังสิหัด
แข้งขาใหญ่สูงพี่น้องเอ้า
สูงครับไปใส่กระเพาะบามันคือสิงาม
คักพูดแล้วเนี่ยใส่พอมันแดงเข้าไปเนี่ย
ครับ
ราคาเปิดไปหลายมันไหน
เปิดไว้49,000ครับ
ครับพี่น้อง40,000กับอีก9,000 โอ้ใหญ่ๆครับ
ครับครับ
พูดได้มักใหญ่ๆก็มีให้ดึงเด้อครับน้องฟิล์มมีให้เบิ่งเด้อครับมื้อนี้ เบอร์10ครับพี่น้องเบอร์10ครับ งัวท้องว่างคือพานลูกคือจังไดน้องฟิล์มเนี่ย
ทับแล้วครับ
ทับยัง
ทับช็อกโกแลต
โอ้บงพี่น้องทับช็อก
เดี๋ยวเชื่องดี
ทับเจ้าช็อกโกแลต
เดี๋ยว
ทับไว้มือวันที่26พฤษภาคม
ครับ
พฤษภามิถุนาครับ แต่ยังพันพอรอบเนาะ
ครับพระท่านพอหลอบครับเดี๋ยว
อีกจักน้อยอีกมือสองมืออีกจะพอรอบแล้วครับเนี่ย
ครับ ครับครับ
เอาพี่น้องไปรุ่นเอาลูกตัวใดในท้องเนี่ย
ลูกสองครับพันติดครับ
ลูกตัวที่สองให้มันติดเนาะ
ครับ
สูงหลายไปได้ปะเนี่ย
สูงประมาณ150ครับ
สูงอยู่150ครับแม่นี่ โอ้หนาหนาครับ
ครับนะ
อ่างเลิกน้ำไต่น้ำล่างเง่าอาดหลาด้วยครับเด้อ
ครับ
นี่ครับเนี่ย บัดนี้ราคาเขาเปิดไปหลายเป็นได
เปิดไว้50,000กับ500ครับ
50,000
500
กับอีก 500นี่ครับพี่น้องก็เบิ่งด้านนี้นะครับเนาะย้อนแสงจักหน่อยนะครับเนาะ
ครับ
นี่โอ้ใหญ่ๆเลยครับตัวนี้แข้งขาใหญ่ งัวใหญ่สิเล็บเล็บดีคอดี
เรียบดีครับครับ
เล็บดีคอดีลำหางอวบอัดนะครับเนาะ ไฟหางดี นี่ครับนี่เพิ่นหันขางมาแล้ว ครับเบอร์12ครับ ไม่เยี่ยมง่วแมวครับบัดแม่บักไง
ครับ
ไทยใหญ่นี่ครับไทยใหญ่
ครับท้องทำได้นี่ครับ
ท้อง
ครับได้ละใบมัน
เอาใบมาเบิ้งท้องกับพ่อได้
ท้อง อันใดละโอ้ เดี๋ยวด้วยครับผมหาใบกัน โอ้นี่ครับพ่อนี่ครับ
มาเบิ้งนะเพียงเนาะ บรามัน
ครับ
เบิ้งพอ โอ้โห ทับพอเก่งกันตัวนี้ไหม
ครับครับ
KF31 ครับทับไปนี่พี่น้องผม
มีใบ
มึงก็ครับ KF31 ด้วยครับ
ครับตรวจแอนตราซาวด์เรียบร้อยครับมีวิดีโอการตรวจท้องครับ
12 มีนา65มือทับเนาะ
ครับ
มันขอบที่เก่าท่านว่า
ครับ
65ปลายปี
ครับ
ตัวนี้รับประกันทองปะ
รับประกันท้องครับมีวิดีโอการตรวจท้องครับ
ไม่ครับตัวบอกไง
สูงเกือบ160แล้วครับแต่ว่าตี155บวกเลยครับ
สูง เอา155บวกเนาะความสูง
ครับหัวท้องที่3ในท้องครับ
คัน
แมงปันกวนมัน
ลูกตัวเมียคือสิคักเนาะ
ครับคือสิคักคือสิ
ตัวที่3ติ
ครับเจ้าที่3ในท้องครับมันเป็นง้อ้เขาดอ
โอ พี่น้อง เขาใหญ่ นี่แหละสมัยเพิ่นใส่เกียร์งูนี่แล้วเนี่ย
ครับ
เบิ่งแข้งเบิ่งขาดิครับ
กินหญ้าดีดี
จูงยางไปทางคุณเบิ่งมันยางมันขาหล่มขาทกขาถอนบ่
จูยางเบิ่งไอ้หน่อย บ่ทกบ่ถอนครับ
นี่โอ้ใหญ่คักใหญ่คัก
เบิ่งหางมันเปียง
เบิ่งพุ่นล่ะป้า
บือลึงโอ้คักแน่ง้อแม่นี่
ท้องกับ KF31 ได้พี่น้อง
ครับครับคือสิงามคัก
จินตนาการเบิ่งว่าแม่ใหญ่สิ KF31 สิออกมาส่ำใด
โอ้ก็สิงามคักตัวเนาะ
คือสีแดงจึงคือสีใหญ่คือ
ครับหายากอยู่ง้อแม่ใหญ่ซ้ำแม่นี่ ที่มันทอง
ราคาส่ำใดน้องฟิล์มเนี่ย
ราคา57,500ครับ ครับ
57,500ขาตรงหนอกตั้งหนาเงาเลิกโอ้
ครับ ครับปันงัวผู
ปันก็ผู
วางที่รถ
โอ้เปิดได้ไปก็จะคักนั่นไม่นี่เนาะ
ครับหูกับบ่ยาวปานใดเพียงปากพอดี
หูกินหูกิน
ครับหูกิน
ไทยใหญ่เลยครับนี่นานู่นตูนสวดครับนี่
ไผไง
ครับต่อมานี่ก็เบอร์ 13เบอร์13นี่เป็นง้อยอันเอียงน้องฟิล์ม
ครับ งัวทองครับงัวทองครับนี่พอทองครับ
โอ้ทองกระเพาะนี่ติ
พอทับ ครับ
เอาครับเบิ่งพอเพิ่นก็นะครับเจ้าล็อกโก้
นี่ ครับครับนี่วันที่25
ครับ
ธันวานี่
ล็อกโก้ด้วยครับเด้อแม่นี่ทับอ่ะ
ครับนี่ทั้งไตนี่25 ธันวา
ทับครั้งที่3 มี
ครับ
วันที่25 ธันวาคม 64ไล่มาเลยครับเดือนเผาเนี่ย7
ครับ
เดือนแล้วบ่
7 เดือนแล้วครับ
โอ้ครับแม่เนี่ย นี่ครับหมอมามันต้องเป็นคนทับเนี่ยครับทั้งที่4ครับ
ครับ
เป็นงวดทองแรกบ่น้องฟิล์มเนี่ย
ท้องสองครับแต่ว่า
โอ้
หางแซมแน่เด้อครับนี่
หางโอ้หางออกแซมๆด้วยครับเด้อ
ครับแต่ว่าให้ลูกหางบะแซมนะครับแม่นี่เห็นลูกอยู่ครับ
เห็นลูกกันติ
ครับลูกกูครับหางบะแซมหนาตึบเลยครับ
โอ้
ขายไปเพิ่นขุน
ลูกผูติ
ครับลูกผูครับหางดำมามิดขาวปนเลยครับ
โอ้ โตต่อไปอย่างลูกแม่ตัวกันนะ
ครับลูกแม่ครับ
แม่นี่ประเภทหนาตึบด้วยครับเด้อหนังหนาซาใหญ่ๆ
หนาตึบ ครับกินยาดี
หนาแดงๆครับนี่ครับขาใหญ่เล็บดี ราคาเปิดไว้
ราคาเปิดไว้37,500ครับ
37,500ครับทองกับโลโครับประกันทอง
ครับสูง 135บวกครับเกือบ 104งวด
สูง ครับ โตต่อมานี่ครับเบอร์14ครับ เบอร์14เป็นงัวจังไดน้องฟิล์ม
งัวแม่ลูกครับ
งัวมันลูกใส่ลูกคนน่ะ
นี่ครับกินนม
โอ้นี่คุบอยู่นั่นบ่โอ้
ครับ ครับดึงไว้นะ
แม่ขาวลูกแดงตัวนี้แม่
ครับแม่เพิ่นทับมาเลยเด้อครับนี่มันเริ่ม นั่นแล้ว
เพิ่นย่างดีแท้
ครับย่างดียอดลูกมันกินนม
ลูกคุ้มกินนม
ครับแม่ผสมโตมาเลยเด้อครับแต่ว่า
ทั
บ่ทันผ่านรอบครับ
บคมโตนบ่
ครับทับผมโตครับ
ทับไปแล้ว สูงหลายไปได้ไหมนี่
สูงประมาณ155บวกครับ
สูงอยู่155บวก ลูกตัวใดยืนกินนมอยู่นี่
ลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรกโอ้พี่น้องสูง155บวกงัวลูกแรกกินนมอยู่โตต่อไปเดี๋ยวเพิ่นทับไปแล้วเด้อครับเด้อราคาเฮาเปิดไว้อยู่ที่
ครับ ครับ เปิดไว้อยู่ที่เดี๋ยวนะครับ
70,500
ครับ70,000กับ500ครับสูงยาว
โอ้
งัวลูกแรกครับตัวลูกต้อง
งัวลูกแรกทับไปไม่รุ่นเนาะ
ครับ ครับมีรุ่นครับมีรุ่นงัวจังที่ทำงานอยู่ดอกงัวไทยบ้านเขา
โอ้ เอาครับเง่าด้วยครับเด้อแม่นี่ได้เง่าได้หนังหนาครับขอบหูดำขอบตาดำ
ครับ เขา ครับหู
หน้าขามีดำนี่ครับนี่
ครับ
สียางเราเลาะไปเบิ้งลูกเพิ่นทั้งพีก่อน นี่ครับ เบิ้งยางลูกพวกลูกเพศเมียเลยครับเด้อนี่
ครับลูก
ลูกให้ลูกแดงจึ้งครึ่งวะเนาะ
ครับขนาดลูกบ้านเด้นี่
ลูกกันตัวนี้ทับบ้านๆไหมบ่
ครับทับบ้านพ่อตัวเก่าเหรอครับทับ
โอ้พอตัวนี้
ครับพ่อตัวเก่านี่แหละครับงัวไทยบ้านเพิ่น
ก็ถือว่าเก่งเติบอยู่ครับให้ลูกมาเก่งเติบอยู่เด้อครับเด้อนี่คุณ
เก่งเติบอยู่เก่งเติบอยู่
ให้ลูกให้แน่อยู่ได้ไหมนี่
ครับครับ
เพราะว่ามันเป็นเท่าโบสถ์เนาะ
ครับเท้าโบดมันให้ลูกคือพอ
มันติดโบสถ์ให้ลูกแดงนะครับให้ลูกแดงคือพอ
<laughs> มันเดือแม่ครับ
มันเดือแม่ตึกๆเลย
นี่น่ะอยากกินน้ำแก่เสียง
ราคาอีกทีนึงครับ
ราคา70,500ครับ
ต่อมาเบอร์14ครับ นี่เบอร์14แม่นี่นะครับเด้อนี่โอปโทขอบตาขอบหูหน้าขามีดำนะครับแม่นี่ ห้อยเป็นลำปี
ครับเศร้าแล้วหายแล้ว
เป็นงัวแม่สาวเขาจังได
งัวแม่สาวครับกำลังสีขืนครับ
งัวแม่สาวกำลังสิขึ้นสูงหลายไปไหนนี่
สูง135บวกครับเกือบ104ครับ
สูงอยู่ 135บวก
ครับหนังหนาดีอยู่
บันท้ายก็ดี หางก็ยกดีนะครับโค่นหางไงอวบไฟหางก็สวยครับเรียบดี
ครับครับ
ราคาครับ
ราคา35,500ครับ
นี่พี่น้อง
5,500
35,000ครับอีก500ครับ โอ้ขอทานครับนี่ นอกตั้งโจโกกเลยเนาะ
ปันงัวผู
ป่านงัวผูครับ เบอร์15ครับเป็นงัวแม่ลูกแม่
ครับ
ลูกแดงจึงคืงเอ้าตัวนี้ก็คุ้มอยู่นมแม่อยู่ตัวนี้
ครับลูกงามครับ
โอ้ลูกงามครับมูเขางอกๆสิให้ลูกงามๆเลยนี่
กินหญ้าก็ดีครับแม่นี่
แม่เนี่ย
ครับเบิ้งบักมันดังดีครับ
โอ้คุณกับคุณนะครับนี่เบิ้งลูกสาวเพิ่นนะครับพุ่นอ่ะเครื่องดำเลยครับพุ่น
ครับแม่
คุ้มกินนมแม่อยู่
เพิ่นทับแล้วเด้อครับทับวันที่30เดือนวังหันครับ
โอ้ยังพันพอหลอบเนาะ
มาทันพอรอบครับ
แม่ทับยังไว้
ทับพ่อบ้านครับพ่อคุ้มฝูงครับ
ทับพอคุ้มฝูงเนาะสูงหลายไม่ได้แม่เพิ่นนี่
ครับ สูง145บวกเกือบ105ครับ
สูง145บวกนะครับเนาะ
นี่มาเบิ้งลูกเพิ่นนี่
เกือบ105อันนี้ลูกสาวให้ลูกดีครับแม่นี่
ครับให้ลูกดีครับ
เป็นงัว โบดด้วยครับออกโบด
ครับหัวได้ลูกมาแล้ว2ตัวครับค่ะแม่นนั่นก็สิลูก3แม่ท้องครับ
ลูกสามไม่ท้อง
ครับนั่นลำปีครับอีลำปีของหันลูกเพิ่น
เอาพี่น้อง แม่ลูก แม่ลูกลูกแม่ลูกสีแดงนี่เฮาเปิดราคาเวลาเลย
ครับ เปิดราคาไป65,000ครับ
60,000กับอีก5,000
ครับนั่นแม่นั่นลูกแรกเพิ่น
นี่บ่ลูกอ่ะ
ครับนั่นลูกแรกวันนี้ตัวนี้ลูก2ครับหัวขอกซุ้มเดียวกันเลยครับ
ลูกแรก
ครับนี่ตัวลูกที่ 2 ครับ
อีเป็นลำปีเนี่ย นี่ลูกที่สอง
ครับ
เอาปะโทษแม่นี่คือให้ตัวลูกตัวแม่เทละบาทเนี่ย
ครับ <laughs> หายใจลูกตัวแม่
โอ้เอาปล่อยพันรถปล่อยพันรถ
ไป
ราคาเท่าไหร่โคมเนี่ย
ราคา65,000ครับ
65,000นี่พี่น้องเนี่ยโอ้เขาทาด้วยครับแม่นี่
ครับ มันอยู่แต่น้ำกัน
การให้ลูกนี่บ้าเขาทาไว้บาทเนี่ย
ครับ
ลูกเพิ่นได้นี่สองตัวนี่เนาะ
ครับลูกเพื่อนครับ
โอ้
อัน
ครับเอาไปรุ่นเอาตัวต่อไปเนาะ
ครับ
ครับ พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับเนาะ
ครับครับ
คลิปนี้ผมนันทั่วน้องฟิล์มสวัสดีครับ
ครับ